สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักแฟนบัตรมวยสุผู้สุคนนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเป็นประจำตามนัดทุกอาทิตย์นะครับในทุกวันศุกร์นะสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาเจอกันในศึกวันลุมพินีแปดสิบประจำวันศุกร์ที่ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมวยจะเริ่มชกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีและทางเพจวันลุมพินีนะครับสำหรับแนวทางของเขาในศึกนี้นะครับก็ให้มองไปที่มวยคู่ที่หกได้เลยนะครับสำหรับมวยคู่ที่หกนะครับเจอกันในกติกามวยไทยรุ่นแคทเวทหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับระหว่างเจ้าก้องไก่สอสมัยเจอกับเจ้าเดอนิดเดอมีครับปูนะครับก้องไก่นะครับมวยหมัดไส้หนักจากวังทองนะครับฝีมือครบเครื่องกล้าแลกกล้าปะทะนะครับหนักแรงทุกลูกทุกดอกเลยนะสภาพร่างกายพักหลังนี่ถือว่าบ่ค่อยดีปานใดนะครับและก็สภาพจิตใจการยังบ่ดีพอๆกันเลยนะครับเนื่องจากอาอาจจะมีปัญหาจากทางค่ายเก่านะครับน้ำเงินนะครับเดอนิดเดอมีครับปูนะเป็นมวยไส้เดินหน้าสาวหมัดนะครับมั่วบ้างถูกบ้างนะมีหมัดอย่างเดียวนะครับอาวุธอย่างอื่นนี่ก็ถือว่าบ่ค่อยหนักบ่ค่อยแห้งปานใดนะมาเมื่อนี้นะครับบอกไว้เลยว่าอ่าอยู่ที่ผู้ใดสิโดนก่อนเท่านั้นนะครับแต่ผมมองว่าสภาพร่างกายนี่ยังดูดีกว่านะครับเมื่อนี้มีโอกาสชนะสูงมากนะครับสำหรับเดอนิดเดอมีครับปูนะครับคู่นี้นะกระแสน้ำไหลไปที่เดอนิดเดอมีครับปูได้เปรียบอยู่หาซีนะครับเราคู่นี้ก็ให้ใส่ไปฟังเดอนิดเดอมีครับปูตามกระแสไปได้เลยนะครับ สำหรับคู่ต่อไปนะครับคู่ที่เจ็ดนะเจอกันในกติกามวยไทยรุ่นแคทเวทหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับระหว่างน้องแอมแฟเทคเจอกับชบาแก้วซอแก่นจันทร์นะครับน้องแอมนะครับนักมวยสู่ชีวิตชนเผ่าเมียนนะครับชงมวยนี่เบิ้งอาจจะบ่ค่อยเก่งเท่าใดนะครับแต่ว่าก็เอาชนะมาได้ตลอดนะมาเมื่อนี้นะครับเบิ้งทรงแล้วถือว่าดีกว่าสองเสาไฟฟ้าเลยนะครับเป็นมวยสั่งจากค่ายแฟเทคเลยน่าจะชนะได้แบบบ่มีปัญหานะครับถือว่าเด็ดสุดในรายการเลยนะครับสำหรับน้องแอมแฟเทคนะ ส่วนน้ำเงินนะครับชบาแก้วนะครับมวยฝีมือแต่เบิ้งแล้วฝีมือยังพื้นๆนะครับมีศอกขวางหน้าฟันอยู่เรื่อยๆนะครับเมื่อนี้ขึ้นลิฟต์มาเจอกระดูกชิ้นใหญ่นะครับผมมองเลยว่าน่าจะผ่านยากพอสมควรนะครับคู่นี้กระแสน้ำไหลไปที่น้องแอมได้เปรียบอยู่ สามหนึ่ง นะครับแล้วก็ขอให้ตามกระแสไปเลยนะครับคู่นี้นะให้ใส่ไปฟังน้องแอมแฟเทคได้เลยนะครับคู่ต่อไปคู่ที่แปดนะครับเพชรนินมังกรดรรัตน์น้ำแข็งไอแลนด์นะครับเจอกับเจ้าคมกิจเจพาวเวอร์ลูปภูเก็ตนะครับในกติกามวยไทยรุ่นแคทเวทหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับฟังแดงนะครับเพชรนินมังกรนะมวยขวาจังหวะฝีมือนะครับแข้งขวาเตะเจาะยางหนักครับหมัดขวาหนักเป็นมวยที่บ่มักเข้าปานใดนะครับแต่ว่าในวันนี้บ่น่าจะมีปัญหานะผมมองว่านะอ่าเพราะว่าที่นี่นี่เขานี่จะบ่ค่อยมีคะแนนนะครับเคยมาโชว์ฝีมือไว้แล้วหนึ่งไฟนะครับถือว่าได้เปรียบประสบการณ์พอสมควรนะครับน้ำเงินนะครับคมกริดนะครับอ่าเป็นมวยเดินหน้าจับตีปั้มแทงเข้าดีนะครับคอแข็งกระดูกกระดีนะตัวนี้นะเบอร์มวยนี่อาจจะดูดีกว่านะครับแต่ว่าในวันนี้อาจจะอืมบ่ค่อยเข้าท่าปานใดนะครับเพราะผมมองว่าอ่าทางวันนี้อาจจะบ่มักมวยเข้านะครับเลยมองว่ายังบ่ค่อยน่าสนใจปานใดนะครับสำหรับคู่นี้กระแสน้ำไหลไปเพชรนินมังกรได้เปรียบอยู่สิบเก้านะครับก็ให้ใส่ไปฟังเจ้าเพชรนินมังกรได้เลยนะครับ สำหรับคู่ต่อไปคู่ที่เก้านะครับลำน้ำโขง บี เอส มวยไทยยิมนะครับเจอกับเจ้าอนุรักษ์วันของโอม MBK นะครับในกติกามวยไทยรุ่นแคทเวทหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะลำน้ำโขงนะครับมวยจากประเทศลาวนะมวยไส้เตะขาต้อยหมัดนะครับกล้าแลกกล้าบวกสายตาดีนะชั้นมวยนี่อาจจะเบิ้งเป็นรองนะครับแต่ว่าการได้ชกสม่ำเสมอกว่าเคยมาต่อยที่นี่ก็สองไฟแล้วนะครับแพ้หนึ่งชนะหนึ่งนะครับส่วนน้ำเงินนะครับอนุรักษ์วันของโอม MBK นะครับมวยหมัดหนักอึดถึกทนนะครับระดับแชมป์คือกันนะตัวนี้นะออกอาวุธซ่าแต่ว่าหนักครับสังเกตตอนชกมวยไทยหายกนะครับก็จะพลิกได้ประมาณยกสี่ยกห้าเลยนะตัวนี้นะเรามาเมื่อนี้มาต่อยสามยกนะครับเบิ้งแล้วอาอาจจะวัดวัดไปเลยนะครับคู่นี้นะอาคู่นี้กระแสน้ำไหลไปอนุรักษ์ได้เปรียบอยู่สิบเก้านะครับแต่ว่าผมขอสวนกระแสนะคู่นี้นะให้ใส่ไปเจ้าลำน้ำโขง บี เอส มวยไทยได้เลยนะครับ คู่ต่อไปคู่ที่สิบนะครับยอดดอยแก้วสำลิดเจอกับตี๋ใหญ่วันของโอม MBK นะครับในกติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวทนะครับคู่นี้นะยอดดอยนะครับมวยกระเลี้ยงแข็งแกร่งแข็งแรงครับตัวนี้หมัดหนักพร้อมชนตลอดค่อยๆก้าวทีละก้าวพร้อมกับมีหมัดขวาหนักๆตลอดนะครับล่าสุดที่ผ่านมานะครับถึงจะชนะแต่ว่าก็ได้ตัวใหญ่ตัวร้อยกว่านะครับผมมองว่าเมื่อนี้อาจจะซ่ากว่าอยู่หนึ่งกิกนะเวลาโดนนี่มีสะดุ้งเหมือนกันนะครับน้ำเงินนะครับตี๋ใหญ่วันของโอม MBK นะครับเป็นมวยขวารอจังหวะนะฮุกขวานี่น่ากลัวมากๆเลยนะครับออกสั่นออกเร็วนะคู่ต่อสู้ตั้งรับบ่ทันแน่นอนครับมาเมื่อนี้นี่ผมมองว่าสุขุมกว่าเร็วกว่าสภาพร่างกายก็ยังดูดีกว่านะครับเมื่อนี้มีสิทธิชนะและจะชนะน็อกด้วยนะครับ คู่นี้กระแสอะไรไปที่ตี๋ใหญ่ได้เปรียบอยู่หาซีนะครับแล้วก็ขอให้ตามกระแสไปเลยครับคู่นี้นะตี๋ใหญ่วันของโอม MBK นะครับคู่ต่อไปคู่รองน้องคู่เอกนะครับเพชรน้ำงาม พี เค สัญชัยมวยไทยยิมนะครับเจอกับเจ้าชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะในกติกามวยไทยรุ่นแคทเวทหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับเพชรน้ำงามนะครับมวยสูงยาวมือนี้ได้ไงได้ร้อยกว่านะครับเป็นมวยรอจังหวะเตะขวาปั้มตีเข้าดีครับตัวนี้แต่ผมมองว่ายังบ่เหมาะกับทางวันปันเดนะครับเพราะว่าทางมวยนี่น่าจะเสียเปรียบอยู่นะครับน้ำเงินนะครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะยอดมวยใต้อีกคนนึงเลยครับตัวนี้นะเป็นมวยฝีมือยอดเยี่ยมครับมันต้อยที่วันก็ถือว่าพัฒนาหมัดขึ้นเรื่อยๆนะตัวนี้นะอ่ากลายเป็นว่าชนะน็อกได้สามไฟติดนะครับแต่ว่ามาไฟนี่เบิ้งทรงแล้วจะเสียเปรียบแค่ตัวเล็กกว่าอย่างเดียวนะครับแต่ว่าสมองมวยกับความเร็วนี่ผมมองว่ายังดูดีกว่าอยู่นะครับคู่นี้นะครับกระแสน้ำไหลไปที่เจ้าชาติพยัคฆ์ได้เปรียบอยู่สามสองนะครับแล้วก็ให้ตามกระแสไปเลยนะครับให้ใส่ไปฟังเจ้าชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลไปได้เลยนะครับคู่ต่อไปคู่ที่สิบสองคู่เอกนำรายการนะครับระหว่างเจ้าลักเอราวัณนะครับเจอกับเจ้ายอดน้ำชัยแฟร์เทคนะครับในกติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวทนะครับลักเอราวัณนะครับคนนี้นี่คือยอดมวยอีกคนนึงเลยนะครับมีสายตาโคตรดีออกอาวุธหนักคมทุกลูกนะครับแพ้อยู่คนเดียวนะครับก็คืออ่าแพ้เจ้าทรงชัยน้อยนะครับนอกนั้นนี่เก็บมาได้เรียบหมดนะแต่ว่าเวลาโดนนี่จะมีออกอาการเหมือนกันนะครับเมื่อนี้มาเจอมวยรุ่นน้องบอกได้เลยว่าได้เสียแน่นอนครับ น้ำเงินนะครับยอดน้ำชัยแฟเทคนะครับเด็กหนุ่มรุ่นใหม่มาต่อยอยู่วันกาชนะหาไฟลวดแล้วนะครับต่อยที่อื่นอาจจะบ่เก่งนะครับแต่ว่าจะเก่งได้เฉพาะกับทางวันเท่านั้นนะสภาพร่างกายและจิตใจนี่ดีขึ้นเยอะนะครับเมื่อนี้ขึ้นสั้นมาเจอรุ่นพี่นะครับเบิ้งฝีมือความสุขุมนี่ยังเป็นรองนะผมมองว่ายังบ่น่าผ่านนะถือว่ายากพอสมควรนะครับคู่นี้กระแสน้ำไหลไปทางเจ้ารักษ์เอราวัณจะได้เปรียบอยู่สิบเก้านะครับแล้วคู่นี้ก็ให้ตามกระแสไปเลยนะครับให้ใส่ไปฟังเจ้ารักษ์เอราวัณได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางที่เด็ดจากผมแมนONEFIGHTนะครับ ของเฮาประจำวันศุกร์นี้นะสำหรับผู้ใดที่มักกระจัดตามได้นะครับขัดกระสวนได้เด้อบวากันนะครับสำหรับผู้ใดอยากเข้ากลุ่มมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับก็สามารถมาร่วมเข้ากลุ่มได้นะผู้ใดสนใจก็สามารถแอดมาที่ไลน์แอด แอด เอ็น ที แปดเจ็ด ตามที่ผมขึ้นไว้หน้าช่องได้เลยนะครับสำหรับมื้อนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ